สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ออกมาบ้านสวนยูฟ้า นายูโร ประจำครับ ตื่นเช้ามามื้อนี้อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเย็น หมอกบางๆครับ นี่ก็วันที่เก้าแล้วครับ วันที่เก้าขึ้นเก้าค่ำ ครับผม เดือนหนึ่งเดือนอ้ายเดือนนี้แล้วครับ เดือนธันวาแล้ว มื้อนี้ก็ได้ พามาเบิ่ง สวนคือเก่าแล้วครับเก็บดอกแค่ ประมาณนี้ครับ มาเบิ่ง แสงตะเวนขึ้นครับ ตะเวนขึ้นทอฟ้าขึ้นมาพี่น้อง เช้านี้ อากาศดีพี่น้องอากาศดีครับผม อากาศดีหลายครับ อากาศเย็นหมอกบางครับ หมอกบางๆประมาณนี้ครับ นี่คือของฝาก บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร แสงตะเวน ทอฟ้าขึ้นมาพี่น้อง ตอนเช้าๆ ประมาณนี้ครับ เก็บดอกแคประจำวัน <laughs> นี่คือวิถีชีวิต ของเจ้าบ้านสังแป้น นี่คือบ้านสังแป้นครับ อ่าติดถนน ดอนเขืองวาริชภูมิ ทางถนนเส้นนี้ครับ ลัดไปทางอำเภอวังสามหมอได้ครับ อำเภอวาริช อำเภอวังสามหมอ ผ่านได้ครับไปเส้นนี้ได้ ออกดอนเขืองก็เขาสว่าง พังโคน อุดรสกลประมาณนี้ครับ ก็ได้มาเบิ่งดูแล สิ่งของที่เฮาปลูกเฮา มีไว้นี่แหละครับพี่น้อง หลายๆอย่างอยู่ครับอย่างละเล็กละน้อย พื้นที่ปลูกมันบ่หลายครับ <laughs> บ่หลายครับบ่หลาย ได้ มาเบิ่งมาดูแล ตะคอกตะไคร้มื้อนี้แหละครับตะไคร้ก็บ่งามดอกครับก็ พอใช้ได้ครับ ได้หกเจ็ดเดือนแล้วครับปลูกไว้ ตะไคร้ตะไคร้ใหม่ๆ ไข่อ่อนครับตะไคร้อ่อนๆ นี่คือชีวิตจริงๆครับ ตื่นเช้ามาก็มาพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนก็สิรับรู้มาดนแล้วครับ เพราะว่าผมก็อยู่กับหัวกับสวนกับนาอยู่ ทุกมื้อทุกวันน่ะ ถ้าจำเป็นอีหลีก็บ่ได้ออกตอนเช้าครับ จำเป็น ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับนำ ชุมชนเฮานั่นละ ถ้าบ่จำเป็นหลายก็ได้ออกมาครับมาเก็บผลผลิต เป็นดอกแคเฮาประจำพี่น้อง <laughs> ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ทุกครอบครัวทุก บ้านทุก หนละแหงแล้วไป <laughs> เอ่อที่เขามาเป็นกำลังใจก็ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปทุกๆคนครับ ทุกๆครอบครัว ฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆ ให้ถูกรางวัลก็ประมาณนี้ครับพี่น้องขอ ครับสวัสดีครับ ดีครับพี่น้อง